สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาได้ได้โอมนะ
สวัสดีครับ
อ่ะโอมค่ะ
จ๋า
คิดเนบ
ครับผม
เหลือสอง อี พีแล้ว
เหลือสอง อี พี แล้ว
อ่ะเป็นไงบ้างกับเหลือสอง
ก็
อี พี ที่
เดินทางมากับคิวมินมาสิบกันมากันสิบตอนแล้ว ตอนนี้เราเหลือแค่สองตอนสุดท้ายนะครับ ก็ตอนสิบเอ็ดแล้วก็อีกตอนหนึ่งเป็นตอนตอน Final อี พี แต่ว่ามีความพิเศษตรงที่ว่าที่นี่แหละครับเซ็นทรัลเวิลด์เลย
อ่าฮะ
จะมีจัดรวมพลดูพร้อมกันทุกคน
อ่าฮะ
ใช่ครับ
กับระยะระยะเวลาตั้งแต่ อี พี แรก on อี พี แรกจนถึง อี พี สุดท้ายความรู้สึกเราเป็นไงบ้างโอม
ก็ได้เห็นการเดินทางของตัวละครนะได้เห็นงานที่พวกเราทุกคนนะครับ ทุ่มเทลงไปมากๆ ก็อิ่มใจมีความสุขกับการได้เห็นคนดูชอบคนดูเติบโตไปกับตัวละคร เพราะว่าจริง ๆ ผมว่าเรื่องราวของคิดเนี่ยมันจะต้องใช้ความแบบเอาใจช่วยมากพอสมควรเนาะเพราะแต่ละตัวละครก็มีความ
อืม
conflict ที่แตกต่างกันจนวันนี้เขาเริ่มลงเอยกันแล้ว แต่ก็ยังมีกึ่มๆนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับก็ฝากด้วยนะครับผมเหลือสองตอนครับ
จริงๆในสองตอนมันจะเหลือปมอะไรเพราะว่ามันเริ่มคลายมาหมดแล้ว
จริง ๆ มันจะกลายเป็นเรื่องของเอ่อฝั่งมินนะเริ่มเกือบจะหมดแล้ว ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าไง ใช้ชีวิตให้ลงตัวขึ้น แต่ส่วนฝั่งคิวอ่ะจะเริ่มมีความแบบได้ไปแก้ตัวตัวละครฝั่งคิวว่าเนี่ยมันต้องยังไงยังไงกลายเป็นว่า เขาอยู่ข้างเราเขา support เรามาประมาณนึงกลายเป็นว่าครั้งนี้เรากลายเป็นเราที่ดูแลเขาที่เราพาเขาไปในการที่จะ ให้เขาหาทางออกของของความเป็นตัวเองให้เจออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมเป็นไงบ้างกับ
ใช่
feedback เอ็น ซี หลายคนเออหลายคน
feedback เอ็นซี
เออ
เออะแบบว่าประกบประกบ
โอ้โห เล้งปล่อยอันนั้นมาด้วยเนาะ ปล่อย
ใช่อ่ะ
เออ
<laughs> เต็มเหนียวครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ชอบนะครับ ก็ เออเขาเรียกว่าไงก็ ใส่สุดตอนเล่นไม่มีกักเลย
อ่า
เออ
ครับ
เพราะเพราะเพราะเคยสัมภาษณ์ว่าโอมกับเล้งบอกว่า
เจอ
improvise กันเอง
เออ
ใช่ครับ ก็คือ improvise
อ่า
ที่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 เอามาก็คือต้องตัดออกนิดนึงด้วยครับ เพราะ improvise
อ่า
เราทำเกินเหรอ
งั้นจะ
ทำเกินครับ
เกินบอทอีก
ทำเกินทำไม่ได้ไม่ได้ทำถึงเรียกว่าทำเกิน
ทำเกินครับ
เออ
จริง
ถึงแล้วแล้วก็เกินไปหน่อยหนึ่งบอกเขาว่าปกติเวลาทำถึงปุ๊บเขาจะ cut ออกใช่ป่ะเราบอกว่าอย่าเพิ่ง
อ่า
cut นะพี่ take เนี้ยขออีกรอบหนึ่งขอแบบ
เออ
ไปเรื่อยๆก่อนจนพี่รู้สึกว่าพี่ไม่ไหวพี่ค่อย cut
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลย
อ่ะจริงๆเราให้ความสบายใจเล้งยังไงบ้างเพราะว่าเราก็เป็นเจ้าพ่อตำนาน เอ็น ซี เหมือนกัน
ครับไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ใช่ตำนาน เอ็ม ซี เอ้ย เอ็น ซี
ดี
ไม่ไม่ไม่คือให้ความสบายใจกันผมว่าเราคุยกันตรงๆเลยเราเราแบบเรามีอะไรเราแชร์ซึ่งกันและกันเรา เราพูดตรงๆตั้งแต่แรกเลยว่ามันคืออย่างนี้นะสมมติคำว่าจูบแล้วก็พูดจูบ
เออ
เราจะไม่มีอ้อมค้อมใดๆทั้งสิ้นเพื่อที่จะทำงานง่ายแล้วมันจะได้ลงตัวกัน
จริงๆเราให้ความสบายใจเขาไงเพราะด้วยความที่เขาเป็นมือใหม่เขาเป็นนักแสดงหน้าใหม่เขาอาจจะมีการเคอะเขินเราทำไงให้เพื่อนสบายใจ
ครับ เขาเขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นคนที่มีกำแพงแรกแต่ถ้าเราพังกำแพงแรกได้ข้างในเขาจะเปิดรับเราเต็มที่เลย
เขาเชื่อเราใจเรา
เชื่อใจกัน
อืม
ผมก็เชื่อใจเขาครับ
จริงๆจริงๆพอเล่นบทแบบนี้มันต้องต่างคนต่างเชื่อใจกันหรือไว้ใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มัน ใช้ความเชื่อใจกันสูงมากเพราะเราไม่รู้เลยว่าอีกคนนึงจะมาไม้ไหนท่าไหนอะไรเงี้ยแล้ว ถ้ามันเกิดความแบบไม่เชื่อใจหรือแคร็กกันนิดเดียวมันเล่นยากมากเลยนะพวกซีนอย่างเงี้ยมันเล่นยากมันเป็น
อ่าฮะ
love scene
อืม
ความรักอ่ะมันต้องรักกันโดยบริสุทธิ์อยู่แล้วอ่ะ
อ่าต้องรักกันจริง
ใช่ซึ่งถ้าเกิดอะไรขึ้นมามันทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยใช่ครับ
แต่พอดูจริงๆแล้วเล้งเขาก็สู้เราอยู่นะ
เขาสู้ครับเขาเต็ม max เขา
ยังไงบ้างเขาสู้เรายังไงบ้างบอกเราส่งไปแล้วเขาแบบว่าโต้กลับ
เขาดึงผมไปอย่างเงี้ยพี่
อุ้ยเขาเริ่มก่อนเหรอ
เหรอ
เขาเขาอันแรกมาพร้อมๆกัน พอเริ่มเครื่องติดเขาดึงเราไปอ่ะ
เออ
เราแบบมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราก็เคยเล่นอะไรอย่างงี้มานะแต่แบบเฮ้ยทำไมรอบนี้มันแพ้วะทำไมรอบนี้มันแบบ
ก็เคยเหรอ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ทำไมทำไมอยู่ดีเราก็รู้สึกว่าลองเป็นไก่ลองบ่อนขึ้นมาทันทีเหรอ
เอออะไรอย่างนั้นเลยเราเราเลยเหมือนต้องเปิดอีกก๊อกหนึ่งขึ้นมาเพื่อเพื่อที่จะ
อ่า
กูก็มีของดีนะ
เออเราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะถ้าเป็นอย่างนั้น
ไม่ยอม
จริงๆถามผู้กำกับไหมทำไมถึงตัดออกมันได้ดูเพราะว่ามันมีประมาณ
เออ
สามสี่ อี พี แล้วไง love scene
อันไหนนะครับ
หมายถึงว่าพอพอเราดูว่า
ทำไมจะมัน มันมีมันมีที่อิมพอไว้เกินไปแล้วเขาตัดออกอะได้ถามมัน
โอ้มันมันเกินไปจริงครับมันเกิน
เออทำไมถึงถามว่าถาม
มันเกินไปจริงครับ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามไอ้ที่เกินไปมันคืออะไรเพราะว่ามันผ่านไปแล้วไง
ได้ถาม
อ๋อ
อาทิเช่น
อาทิเช่นเอ่อ มันเกินไปจริงครับพี่
เออ
ครับ
อ่ะมันเกินยังไงมันเกินยังไงที่รู้สึกแบบว่าอ่ะทำไมไม่เห็นมีฉากนี้เลยที่เรา improvise ไปกับเล้ง
อย่างงี้ improvise อะไม่ได้กะใช้อ่ะ improvise กะให้ผู้กำกับดูว่า
เออ เออ อ้าวโหเธอเธอขายแล้วถ้าให้เขา
แป๊บนึง
ขาย
ดูขายเขาแล้วเนี่ย
ขายว่าพี่ครับเอ่อประสิทธิภาพสูงสุดของผมอะครับ
เออ
มันเป็นแบบนี้นะครับพี่
เออเอาเลย
อ่า
เผื่อพี่รับไปพิจารณา
เออ
อ่า
ผมวันนึงพี่มีงานอย่างเงี้ยแล้วพี่แบบเฮ้ย น้องเล่นถึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออยากยืดนิดนึงหรือว่าอยากเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ขายขายผู้กำกับแต่ว่าตามตามตัวบริบทมันมันถึงจุดแล้วล่ะ
อ่า อ่าแล้วเขาซื้อมา
ครับ
ที่ที่มันผ่านมา
ซื้อ ซื้อเขาซื้อตอนเราเล่นตอนเราถ่ายแต่ว่าตอนตัดออนเขาไม่ซื้อ
เธอไม่เจอ
ตัดทิ้งเหรอ
เขาอาจจะไม่ได้ตัดทิ้งไงเขาแบบว่ามันไม่ได้ใช้อะพี่เก็บไว้เก็บไว้เป็นความลับ
เออ เออมัน มันมันรู้สึกว่าเอาถ้าเกิดมันใส่ใช้แล้วมันมวนมันจะเกินไปใช่ไหม
มันจะเกินไปใช่มันจะดูมันจะดู
มันจะเกินไปยังไงอ่ะโอมให้คำนิยามให้พี่หน่อยพี่อยากฟัง
มันมันมันจะกลายเป็นหนังเอวี
มีความใกล้เคียงใกล้ใกล้เคียง
จริงเหรอ
เออ
มันจะแบบว่าว้าวขนาดเลยเหรอ
ว้าวขนาดนั้น
ว่าเออ
มันสิบแปดบวกไม่น่าจะพอ น่าจะบวกบวกเพิ่ม
บวกสักยี่สิบแล้วกัน
โอ้โห
สิบแปดจะเด็กไป
เรื่องหน้าคาดหวังแล้วเรื่องหน้าปีหน้าคาดหวังแล้วสิ้น สิ้นเดือนนี้ต้องเจอกันแล้วล่ะ
เออ
อ่ะฝากอีกสอง อี พี ที่เหลือเป็นยังไงบ้าง
ครับฝากด้วยนะครับอีกสอง อี พี ที่เหลือนะครับก็อย่างที่บอกไปครับตัวละครก็ดำเนินเรื่องราวมาต่างๆนานานะครับผมก็ใครที่ยังไม่เคยดูนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับทาง
ไปสตาร์ลิมปิกนิดนึง สตาร์ลิมปิกนิดนึง
Netflix นะครับผม Kidnap Series รับจ้างรักครับ
อ่ะพี่โอมไปเรื่องหนึ่งเรื่องพี่เพิร์ธ
ครับผม
ที่บอกว่าเราเป็นคุณพ่อชักนำให้พาเขามาสู่ จี เอ็ม ที วี เราเตรียมทุกอย่างให้ปูพรมแดง
โอ้โห คือ เอาจริงนะวันนั้นอ่ะผมไม่รู้เรื่องแล้วผมตื่นเช้ามาแล้วผมนั่งถ่าย X แล้วเจอ
อืม
แล้วผมนั่งฟังผมตกใจมากเลยคืออย่างนี้คือเรื่องราวมันคือผมมากับเพิร์ธรู้จักกันนานมากแล้ว
อ่า
ประมาณ ห้าหก ปีตั้งแต่ตอนที่ผมยังไม่เข้า จี เอ็ม เอ็ม เหมือนกันแล้วทีนี้ เออก็ได้สนิทกันก็คุยกันจนวันหนึ่งก็ไปเริ่มสนิทกันเรื่องรถใช่ไหมเรื่องแต่งรถอะไรอย่างนี้ พอผมเข้ามาอยู่แล้วน้องจะหมดสัญญาค่ายเก่าน้องก็ถามว่าเฮ้ยพี่เออที่นี่เป็นยังไงบ้างอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ด้วยความที่แบบเหมือนผมรู้จักกับเพิร์ธส่วนตัวแล้วผมก็มีความแบบปลื้มน้องปลื้มแบบหมายถึงว่าเออน้องเป็นน้องน้องที่น่ารักมากเป็นน้องที่มีสัมมาคารวะทุกอย่างอะไรเงี้ยไม่มีถือตัวไม่มีอะไรเลยก็เลยเฮ้ย มีมีความสามารถในด้านการทำงานด้วยเล่นกีตาร์เป็นอะไรเงี้ยเราเห็นตั้งแต่ตอนนู้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าพี่ออฟลอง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 คุยกับน้องหน่อยไหมอะไรเงี้ยเอออะไรประมาณนี้เหมือนผมได้ยินแว่วๆมาด้วยมั้งครับว่าว่าเขาแอบแอบเล็งเพิร์ธกันไว้อะไรเงี้ยก็เลยแบบ อ่ะทำเท่าที่ทำได้อะไรอย่าง
ก็
อ่ะเราเราทำกระบวนการไหนบ้าง
งี้ ก็ก็เหมือนบอกทางผู้ใหญ่ว่าแบบไม่ได้บอกว่าพี่ครับเอาน้องมาอย่างนี้นะแต่หมายถึงว่าบอกว่าเออพี่ครับน้องเขาเป็นคนอย่างนี้นะเป็นคนอย่างนี้หรือเหมือนเราแบบเราด้วยความที่เรารู้จักไงเราก็คุยว่าน้องเป็นคนอย่างนี้นะเป็นคนอย่างนี้น้องน่ารักอย่างนั้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแบบความที่เรารู้สึกเองจริงๆคือถ้า ผมมันจะพูดเรื่องอย่างเงี้ยกับคนคนอื่นยากมากเลยถ้าผมไม่รู้สึกจริงๆอ่ะ
อืม
ก็เลยก็เลยเหมือนแบบ อะไรประมาณนี้แล้วผู้ใหญ่เขาก็คงคุยกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใช่
แต่ว่าเรื่องแรกที่เล่นกับค่ายก็คือเล่นกับเราเลยคือเหมือนกันใช่ไหมเพิร์ธอะเรื่องแรกก็เล่นกับเราเหมือนกันกัน
เรื่องแรกครับของเพิร์ธที่เข้ามาสองเดือน ใช่ใช่
แล้วแล้วแล้วพอไปคุยกับพี่เพิร์ดว่าไงว่าเออเดี๋ยวเราอยากให้มาอยู่ในบ้านเดียวกันเขาว่ายังไงบ้าง
คือ ก็ตอนนั้นก็บอกเพิร์ธว่าเออถ้าอยู่ได้ได้อยู่ด้วยกันอาจจะสนุกก็ได้อาจจะได้ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งก็จริงๆครับเรื่องแรกที่เพิร์ธเข้ามาก็ได้เล่นสองเดือนด้วยกันก็
ได้ทำ
เออ
happy มากวันนี้ก็ยังย้อนนึกถึงบรรยากาศวันนั้นอยู่เลย
เออแล้วเป็นไงบ้างเขากังวลกับเขาไหมเพราะเข้ามาอยู่ในบ้านใหญ่
ผมอาจจะกังวลว่าตอนแรกๆกลัวว่าเพิร์ธจะปรับตัวไม่ได้เพราะจริงๆเพิร์ธมีความเป็น introvert อย่างที่เพิร์ธบอกว่าเพิร์ธเป็นคนเงียบเป็นคนขี้อายแบบเป็นคนที่
อ่าเป็นคนนิ่ง
ไม่ไม่ไม่นู่นไม่นี่อะไรเงี้ยแต่พอได้เข้ามาอยู่จริงๆก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเพิร์ธได้เห็นมุมที่เพิร์ธเปิดใจคือมันไม่ใช่แค่ว่าน้องเก่งมาอยู่แล้วแล้วก็เข้ามาแล้วก็เป็นอย่างนั้นอ่ะเป็นเพิร์ธของเพิร์ธอย่างนั้นแต่น้องปรับตัวน้องพยายามแบบเติบโตขึ้นน้องพยายามเรียนรู้แล้วก็เขาเรียกว่าไงเข้าเมืองตาหลิ่วหลิ่วตาตามหรออะไรประมาณนั้นทำให้น้องเขาอยู่ร่วมกันกับสังคม จี เอ็ม เอ็ม ที วี ได้อย่างมีคุณภาพ
แล้ววันนี้เราเซอร์ไพรส์มาที่เขาเต้น TikTok ได้อะ
โอ้เซอร์ไพรส์มากครับขอบคุณซานต้าด้วย
<laughs> แต่ตาบากก็
ขอบคุณซานต้าอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ดึงเพิร์ธขึ้นมาอีกจากหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่ง character โอเคก่อนเข้ามา introvert จัดๆเลยเข้ามาเริ่มเปิดเฮฮาเล่นสองเดือนผมได้รู้จักคนนู้นคนนี้คุยกันมากขึ้นวันนี้มาเต้น TikTok ได้เนี่ยเราได้เห็น evolution ของน้องขึ้นเวทีใหญ่ได้ร้องเพลงมีเพลงร้องของตัวเองคือแบบเฮ้ย จากเด็กแบบ เดินกอดคอกันอยู่ข้างถนนวันนั้นอ่ะวันนี้มาไกลขนาดนี้ข้างถนนหมายถึงว่าหน้าตึกพี่หมายถึง
เออชีวิต
เอาเรา
ไม่ใช่
ในชีวิตตอนนั้นเดินก่อนของข้างถนน
ชีวิตเออ
เดี๋ยวก่อน ตอนนั้นคือเดินจากตึกแกรมมี่ไปที่รถไฟฟ้าแล้วเดิน
อ๋อ
เออแล้วดูเขาใคร
กอดคอกัน
แล้วทำไมถึงไม่เล่าจากว่าเดินจากตึกแกรมมี่เดินข้ามถนนทำไม
คุยกัน เออ
อ้าวก็ข้างถนนไหมล่ะก็ต้องตึก
ก่อน
เออแล้วได้คุยเรื่องอะไรกันวันนั้น
แกรมมี่ เดินคุยตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นไปทำจะไปไหนสักที่หนึ่งอะ
เออ
เออ
ไปสายต้องไปนั่งวินมอไซค์
เออ
เลยต้องเดินไปแล้วหน้าตึกไม่มีวิน
เออก็จะไปคุยกันไป
เลยเดินไปกับเพิร์ธ ใช่ครับ ใช่
อ่ะสตาร์ลิมปิกค่ะ
ครับผมสตาร์ลิมปิกเห็นเขาเริ่มซ้อมกันแล้วนี่ครับ
ยังไงพูด เออใช่เราไปซ้อมเขาบ้างยัง
วันนี้เขาก็มีซ้อมวันนี้ขอแวะมาทำงานก่อน
เออเขา เราเข้าทีมเขาบ้างหรือยังเนี่ย
ยังไม่ได้เข้าทีมปีที่ปีที่แล้วอะลองชิมสนามไปแล้วเหมือนจะง่ายนะไม่ง่ายครับ
อ่า ก่อน
จริงจัง
เราลงฟุตบอลโอมโอม
ปีนี้เราจะเล่นอะไรบ้าง
ปีนี้ผมเตะบอลครับ
ใช่โอมจะเล่นบอล
แต่ผมจะเตะบอลให้ดีกว่าเดิม
อ่า
เอาสักกี่ประตูดีคะ
skill
กี่ประตู
โอ้กี่ประตู สักหนึ่งก็น่าจะดีละเอาท่าดีใจเด็ดๆดีกว่า
เออ
อ่า
เออซ้อมท่าดีใจ
อ่าแล้วมาซ้อมท่าดีใจ
เอาเหมือนกัน
ตอนนี้ซ้อมไปถึง
ไว้
ทีนี้ก็เตะ
ไหนแล้ว
อ่ะแล้วอย่าง
บอลอีก
อะไรนะครับ
แล้วอย่างปีที่แล้วมันเป็นยังไงบ้าง skill การเตะบอลของเรา
ปีที่แล้วมันมันเหมือนว่าเราไม่ได้เตะบอลนานครับแล้วมันมันเหนื่อยเวลาเราวิ่งเยอะๆแล้วมันเหนื่อยอะ
เออ เออแล้ว
มันถึงมีกำลังใจเต็มเลยรอบๆแต่เหนื่อยอะมันวิ่งไม่ออกอะ
แล้วปีเนี้ย
อ่า
ปีนี้ฟิตครับผมฟิตปีนี้ผมมั่นใจว่าผมฟิตผมมาพร้อมความเร็วนี่
จริงเหรอ <laughs>
เราจะบอกแฟนๆไหมว่าจะตั้งเป้ากี่ลูก
ขออย่างน้อยหนึ่งลูกแต่ผมจะมีท่าดีใจสุดพิเศษให้ทุกคนดู
อ่ะอ่ะพูดเลยนะ
เดี๋ยวก่อนยังคิดไม่ออก <laughs> ครับ
อ่ะเราขอถามเรื่องที่แบบเพื่อนๆในค่ายออกมาโพสต์เรื่องแบบอดีตผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อครับ
เออส่วนตัวโอมเห็นข่าว
เห็นครับ
เขาเคยดูแล
จริง โดน
อะไรนะครับ
เราเขาก็เป็นห่วงเราเคยโดน
จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเหรอครับหมายถึงว่า
เหมือนเขาก็เคยดูแลเรา
คล้ายๆอะไร
อ่าเขาเคยดูแลเราแล้วเราเราโดนเราโดนจากที่เขา
เราเคย
เคยมีเหตุการณ์แบบที่
โดนหรือเคยเจอ
ผม confirm ไม่ได้อะผมไม่รู้ว่าผมเคยหรือไม่เคยแต่ว่าสำหรับผมผม ผมไม่รู้หรอกว่าใครคิดยังไงว่าเขาจะเจตนาดีหรือไม่ดีกับผมว่าอาจจะเจตนาดีก็ได้แต่ว่าเป็นอดีตผมปล่อยให้เป็นอดีตอะผมไม่ไม่ไม่ติดว่าไม่ไม่คือผมเห็นข่าวผมเห็นเรื่องราวแต่ผมไม่กลับไปนั่งย้อนว่าเฮ้ยเรายังไงวะตัวเราเองเคยไหมตัวเราเองผมจะบอกทุกคนว่าไม่เป็นไรพี่มันผ่านไปแล้วไม่เป็นไรพี่มันผ่านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าแค่นี้เขาก็ทุกข์มากแล้วผมไม่อยากไม่อยาก
ส่วนตัวโอมก็ไม่ได้กลับ
นึกออกไหมว่าถ้าสมมุติว่าสมมตินะครับสมมติว่าผมเคยโดนผมก็ให้อภัยถ้าผมไม่เคยโดนก็โชคดีไปอะไรเงี้ยแต่ก็
อืม อืม
มันผ่านมาแล้วผมไม่ไม่ไม่เข้าไปพูดถึงเขาดีกว่า
แสดงว่าระหว่างทางมันไม่ได้มีเรื่องมาเข้า
ไม่ไม่ได้เอ๊ะเราไม่ได้เอ๊ะเลยเหรอ
มันมีครับมันมีเข้ามาบ้างแต่ว่าผมไม่ไม่ลง detail เอง
อ่าอ่า
ผมเลือกที่จะไม่ลง
อ่า
detail เอง
อ่า
แล้วใน part ของแฟนคลับเรารู้สึกไงบ้างเขา
เออเขา
ค่อนข้างที่บางคนก็เออเขาส่งมาแล้วเขาหรือเสียใจหรือเขา fail อะไรเงี้ยคุณโอมรู้สึก
ก็ คือผมก็เสียใจนะคือสมมุติว่าแฟนๆอะผมตั้งใจทำของให้คนคนหนึ่งแล้วมันไปไม่ถึงเขาอะ
อืม
มันหายไประหว่างทางสมมุติผมก็คงแบบโหแม่งอุตส่าห์ตั้งใจทำอะแต่ว่า มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นระหว่างทางจริงๆซึ่งมัน under control ของเราอะเราก็เต็มที่ที่สุดที่จะรับรับของตรงนั้นมานึกออกไหมครับก็เลย ก็เสียใจเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่เราตกใจไหมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะมันเกิดขึ้น
ตกใจอันนี้ผมตกใจมากตกใจเหมือนกันก็ ไม่คิดเหมือนกัน
อืมเราคิดไหมว่าวันหนึงจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาในในใน
ใกล้ตัวมาก
ต่อไปเราต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นไหมโอมจริงๆแล้วก็
เออเรา
ระมัดระวังตัวผมผมว่าผมก็ระมัดระวังตัวมากตลอดแล้วแหละอย่าง
แล้วเราเราป้องกันดูแลตัวเอง
เออ มีสติ
อืม
แล้วก็ให้ให้ความสำคัญเออเขาเรียกว่าให้ความสำคัญที่มากอยู่แล้วแต่ลง detail มากขึ้นไปอีกอย่างสมมุติว่า
อืม
เออเขาเรียกว่าไง ผมมันจะพยายามจำทุกอย่างเลยสมมติมีคนนี้ยื่นของยื่นของให้แล้วผมต้องบอกว่าเออโทษนะครับเดี๋ยวฝากผู้จัดการไว้ก่อนผมจะจำเลยว่าเนี่ย
อืม เออ
ไม่ได้ไม่ได้ห่วงของนะแต่แบบพี่ครับอันนี้ยังอยู่ใช่ไหมอันนี้ยังอยู่ดีใช่ไหมก็คือมีสติในการ
เออเออ อืมอืม
recheck มากขึ้นหรือว่าแบบ
อืม
ผมเข้าใจนะมันเป็นใจเขาใจเราเลยอะนึกถึงกลับกันมาที่ผมแล้วผมทำของให้คนคนนึงหรือว่าให้ของคนนึงแล้วมันหายไประหว่างทางแล้วเขาไม่ได้รับหรือมันไม่ได้ถึงเขาอะมันเสียใจนะคนให้อะมัน
อืม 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 อืม
นึกออกไหม
แสดงแสดงว่าเราก็คือจำได้เกือบหมดที่แบบว่าเออ
ไม่ จำได้จำจำได้เอามาใช้ทุกอย่างเลยถ้าเห็นคือทุกอย่างรอบตัวผมคือของแฟนๆหมดเลยครับทุกอย่างจริงๆ
อืม เออ อืม อืม
ใช่
เดี๋ยวเราให้ความสำคัญกับทุกสิ่งที่เขาให้เรามาเออ
ทุกอย่างเนี่ย ทุกอย่าง
เออ
ของแฟนๆหมดเลยใช่คือผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากมันเลยบางทีอาจจะดีเช็คดีด้วยแหละหรือว่าอะไรก็เลยเหมือน เรื่องก็ไม่ได้เข้าหูเยอะมากขนาดนั้น
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ